นี่มีขนมมาอวด มันไม่ใช่ขนมธรรมดา แต่มันคือขนมอนิเมะ มีหลายเรื่องเลย เอาเรื่องแรกก่อนเลยละกันเนาะ อันนี้จะเป็นงานเวเฟอร์ปิกาจูนะคะ เวอร์ชันพาสเทลมุ้งมิ้ง ลองแกะดูนะคะ เฮ้ยช็อกโกแลตหนามาก จะได้สติกเกอร์เป็นตัวอะไรอะมันลอกได้อีกนะ นี่เป็นอีกตัว อันนี้นกฮูกนะคะ โปเกมอนนกฮูก แล้วฉากหลังก็จะมีความแบบมิมิอย่างนี้นะคะ เป็นฉากแบบอยู่ในบ้าน ต่อไปเลือกอะไรอีกดีนะ งั้นไปวันพีซละกัน ขอคนหล่อๆ ลูฟี่โซโลหล่อหล่อไหมหล่อไหม <laughs> ได้ลูฟี่ ต่อไป Spy Family นะคะ ตัวนี้จะเป็นเยลลี่ gummy หอมผลไม้มากๆ เหมือนเยลลี่ gummy bear มาต่อที่ตัวสติกเกอร์นะว่าเราจะได้ลายอะไร อาเนียอาเนีย บอลเหรอ ได้เป็นน้องหมานะคะ เป็นสติกเกอร์จริง ๆ ด้วย เอานี้ละกัน เราอยากได้โปจิตะ เป็น เฮ้ย มาคู่กันเลยหูทำไมวันนี้ถึงมือทองจัง ก็มีประมาณนี้แหละที่อยากจะอวดขนมก็มีอีกเยอะเลย นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ มากินด้วยกันเปล่า